ตอนนี้9โมงเช้า32นาทีพร้อมนำคนฟังที่ฟังอยู่เข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศสำหรับเช้าวันนี้อังคารที่ 20 พฤษภาคมค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุภาวดี
สวัสดีคุณอนิชาคุณอนิชาคะดิฉันได้ยินเสียงคุณเบาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังเบาอยู่โอเคอย่างนั้นเลยค่ะเอาแบบไมค์มาจ่อใกล้ๆเลยจะได้ชัดเจนนะคะโอเคเช้าวันนี้นะคะอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็สำหรับภาพแรกกับภาพแผนที่อากาศผิวพื้นเมื่อตอนตีหนึ่งวันนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า มีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ ปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ
ค่ะทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะสำหรับคนที่ชมอยู่ในเวลานี้เราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ค่ะต่อมาค่ะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้นะคะ โดยภาพรวมนะคะ ก็มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ
ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ค่ะสำหรับภาพเรดาร์ชุมพรณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะ ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนค่ะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะคะกลุ่มเล็กๆค่ะ ก็ตกอยู่บริเวณทางด้านจังหวัดชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะสวัสดีทักทายคนที่ชมไลฟ์คุณทัศน์แอนโฮสวัสดีด้วยนะคะชอบจังเลยเสียงของคุณอนิชานี่ชัดมากเคลียร์มาก <laughs> รู้สึกดี <laughs> โอเคเราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของหาดใหญ่ใช่ไหมคะคุณอนิชายังเป็นหาดใหญ่อยู่เหมือนเดิม
ค่ะใช่ค่ะต่อมานะคะเป็นภาพเรดาร์หาดใหญ่ณเวลาล่าสุดนะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะ ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงนะคะ ก็ปกคลุมนะคะ ห่างฝั่งออกไปของจังหวัดสงขลานะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ อยู่ทางด้านจังหวัดนราธิวาสเป็นฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะ แนวโน้มก็ค่อนข้างที่จะอยู่กับที่นะคะ
ค่ะ
ก็ไม่เคลื่อนเข้าหาฝั่งนะคะ แต่ว่าบางส่วนเองเนี่ยก็เคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นก็ก่อตัวนะคะ
อือฮึ
อยู่ตามแถวคาบสมุทรสมิงพระด้วยนะคะ แนวโน้มก็จะค่อยๆสลายตัวไปค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ อยู่ทางด้าน ห่างฝั่งออกไปของจังหวัดสตูล แล้วก็ ทางด้านชายฝั่งตะวันตกตอนบนของมาเลเซียนะคะ แนวโน้มของกลุ่มฝนนี้ก็จะ
ค่ะ
ค่อนข้างอยู่กับที่ค่ะ ไม่ได้เคลื่อนเข้าหาฝั่งค่ะ
คุณแตงโมสวัสดีคุณแตงโมเด็กใต้ด้วยนะคะเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาสำหรับในเช้าวันอังคารวันนี้มีเฉดสีส้มด้วยนะคะคุณอนิชาสำหรับวันนี้
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เองเนี่ยนะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็ภาคใต้อยู่นะคะแต่ว่าทางด้านอ่าวไทยเองเนี่ยนะคะยังคงได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้อยู่นะคะก็จะทำให้ฝนในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ยังคงมีอยู่บ้างค่ะในบางพื้นที่นะคะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางด้านตอนกลางๆของภาคนะคะโดยในภาพรวมนะคะแต่ละจังหวัดค่ะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะพัทลุงสงขลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาสค่ะมีฝนอยู่ที่ประมาณ 30% ของพื้นที่นะคะแล้วก็โซนที่จะมีฝนเยอะสักหน่อยค่ะก็จะเป็นทางด้านในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรนะคะสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็ยะลานะคะที่จะมีฝนอยู่ที่ประมาณ40% ของพื้นที่นะคะแล้วก็ลักษณะของฝนในช่วงนี้ค่ะยังคงเป็นฝนฟ้าคะนองอยู่นะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนค่ะระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงกันด้วยค่ะ
40 ค่ะ ทักทายคุณพงศักดิ์จากสุราษฎร์นะคะขอบคุณสำหรับดอกไม้ที่ส่งมาให้รวมถึงคุณอวยชัยจากชัยบุรีสุราษฎร์วันนี้มีฝนไหมคุณชับสวัสดีคุณชับด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้ในพื้นที่ของชัยบุรีนะคะสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยก็จะมีฝนได้ค่ะในช่วง บ่ายถึงค่ำนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วช่วงเช้าเนี่ยนะคะในพื้นที่ของสุราษฎร์ธานีก็มีฝนเข้ามาแล้วบ้างด้วยค่ะในช่วงเช้ามืดค่ะ
ค่ะแล้วจะเจอไปอีกสักบ่ายค่ำอีกสักรอบใช่ไหมคะคุณอนิชา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เจออีกรอบนะคะคุณอวยชัย <laughs> มา2ช่วง2เวลานะคะโอเคนะคะวันนี้คุณธนพรคอมเมนต์มาว่าชัดเจนทั้งภาพและเสียงคุณพงศักดิ์ภาพชัดคุณอวยชัยเสียงของคุณอนิชาชัดไหมคะถ้าชัดรบกวนแจ้งข้อมูลเข้ามาบอกด้วยนะคะเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาเราบ้างในวันนี้ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ค่ะในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะก็ถือว่าถ้าเทียบกับเมื่อวานนะคะก็ จะมีฝนลดลงจากเดิมนะคะก็อยู่ที่ประมาณ 30% ของพื้นที่นะคะแต่ว่าพื้นที่ที่จะเจอฝนเนี่ยก็ยังคงเป็นพื้นที่เดิมๆอยู่นะคะอย่างคาบสมุทรสทิงพระนะคะอำเภอเมืองนะคะแล้วก็ในช่วงบ่ายค่ำเองเนี่ยก็จะมีฝนนะคะ ในพื้นที่ชั้นในค่ะอย่างอำเภอหาดใหญ่นะคะคลองหอยโข่งสะเดานาทวีแล้วก็สะบ้าย้อยได้บ้างค่ะ
คุณหนูริ่งสวัสดีค่ะนะคะเรามาถึงรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะวัดได้ 35.4 องศาเซลเซียสนะคะที่ สนามบินสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
วันนี้เป็นที่น่าพอใจสำหรับการรายงานพยากรณ์อากาศมากเพราะว่าเสียงทั้งแพลตฟอร์มเดิมแล้วก็แพลตฟอร์มใหม่นะคะชัดเจนสวัสดีคุณหนูริ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะชมจากที่ไหนอย่างไรขอบคุณสำหรับของขวัญที่ส่งมาให้ด้วยนะคะจะมีข้อมูลอะไรสอบถามส่งข้อมูลเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะเรามาต่อกันที่อยู่ที่ตรังค่ะตรังเป็นยังไงคะคุณอนิชาวันนี้
ค่ะสำหรับวันนี้ทางตรังเองนะคะก็จะมีฝนได้บ้างนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วง บ่ายค่ำนะคะแล้วก็จะมาอีกทีได้ในช่วงหัวรุ่งด้วยค่ะช่วงหัวรุ่งช่วงเช้าด้วยค่ะ
ค่ะอยู่อำเภอเมืองไหมคะคุณหนูหริ่งขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศซึ่งขณะนี้เนี่ยคุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการรายงานข่าวสดข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกคุณอนิชาคุณหนูหริ่งเขาอยู่ในอำเภอเมืองอำเภอเมืองเป็นอำเภอที่ เต็มไปด้วยอาหารการกินโดยเฉพาะหมูย่างตรังคุณอนิชาชอบทานหมูย่างตรังไหมคะ
ก็ชอบค่ะ
นอกเรื่องกันเราชอบใช่ไหมเออดิฉันก็ชอบนะคะมันมีเจ้าอะไรอ่ะคุณหนูลิงไหนบอกหน่อยสิเพราะว่าอะไรคนที่บ้านดิฉันคือแม่นะคะเขาไปซื้อหมูย่างตรังที่ตลาดมาแล้วเขาก็แอบบ่นว่ามันแข็งมาก
ค่ะ
<laughs> มันไม่อร่อยคุณอนิชาเคยเจอแบบนี้ไหมเวลาซื้อมาแล้วมันแข็งอะค่ะ
อาค่ะก็มีบ้างค่ะ
มีบ้างนะคะเพราะฉะนั้นรบกวนคุณหนูหริ่งแนะนำมานิดนึงว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะแนะนำมาว่าร้านไหนอร่อยแล้วก็ปลอถ้าวันเสาร์นี้สะดวกมาวิ่งที่สวน <laughs> ที่หาดใหญ่ชีวสุขอย่าลืมมาวิ่งแล้วมาเจอกันนะคะโอเคอ่ะต่อนะคะไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้ของวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อเช้านี้ค่ะว่าได้ 24.2 องศาเซลเซียสนะคะที่สนามบินหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะคุณธนพรบอกว่าจำชื่อไม่ได้มีร้านอร่อยอยู่2-3ร้านนะคะอยากให้ริงบอกพี่มานิดนึงคุณพิสุทธิ์สวัสดีคุณพิสุทธิ์ด้วยนะคะเราจะชอบออกนอกเรื่องโดยเฉพาะของกินนะคะวงเล็บเฉพาะสุภาวดี <laughs> คุณอนิชาเขาเป็นคนผอมสูงเขาอาจจะไม่ค่อย enjoy eating เหมือนดิฉันเท่าไหร่ <laughs> โอเคใช่ไหมคะถูกต้องไหมคะไม่ค่อย
ก็กินก็ชอบกินอยู่อะค่ะ
<laughs> แต่นี่เห็นดิฉันเห็นคุณตัวเล็กมากเลยอะค่ะโอเคไปต่อกันที่ปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมง 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะ
ค่ะส่วนปริมาณฝนนะคะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมื่อวานนี้นะคะส่วนใหญ่นะคะฝนก็จะอยู่ทางด้าน ตอนกลางๆของภาคนะคะส่วนใหญ่ก็จะไปกระจุกแถวสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะคะแต่ว่าก็จะมีอยู่บ้างแถว พัทลุงสงขลาแล้วก็ยะลานะคะมีตกอยู่บ้างค่ะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดนะคะอยู่ที่
วัด ค่ะ
อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะวัดได้ 29.2 มิลลิเมตรค่ะ
ค่ะคุณสาวนิชสวัสดีคุณสาวนิชด้วยนะคะและนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันอังคารวันนี้นะคะเราจะปิดท้ายกันสักหน่อยสำหรับการให้ข้อมูลพี่น้องชาวเรือชาวประมงที่จะออกเดินเรือทั้งสองฝั่งคือทั้งอ่าวไทยและอันดามันค่ะคุณอนิชา
ค่ะก็สำหรับในช่วงนี้นะคะแนวโน้มของคลื่นลมบริเวณ ทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันนะคะก็ถือว่าไม่ได้มีกำลังแรงมากนะคะถ้าอย่างเป็นอ่าวไทยเองนะคะคลื่นในช่วงนี้ค่ะยังคง ต่ำกว่า1เมตรอยู่นะคะแต่ว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า2เมตรได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นทางด้านแถว
ค่ะ
อันดามันนะคะคลื่นก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ1เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า2เมตรได้ค่ะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังนะคะแต่ว่าถ้าบริเวณใดที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณนั้นนะคะเนื่องจากว่าก็จะมีเรื่องของลมกระโชกแรงนะคะแล้วก็บางจุดอาจจะมีเรื่องของฝนที่ตกหนักนะคะซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือได้ค่ะ
อือฮึ ค่ะ เดินเรือ ค่ะก็หวังว่าการนำเสนอการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้คนที่ติดตามชมแล้วก็ฟังอยู่ที่ FM 107.75 MHz หาดใหญ่นะคะรวมถึงฟังออนไลน์จะได้ประโยชน์จากการติดตามฟังไม่มากก็น้อยนะคะแล้ววันนี้ขอบคุณคุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็บวกวันเสาร์เพิ่มอีก1วันแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะเช้านี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะที่ร่วมพูดคุยกับเราในเช้าวันนี้ทั้ง2แพลตฟอร์มที่ติดตามชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760 ลูกทุ่งอินดี้อินทุกเพลงอินทุกวัน
074 243 444 081 957 6644